แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับ เอ้ย สวัสดีก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Grow a Garden นะครับ เหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่แค่ ผมจะมาให้ผมผมจะมาผมจะมาให้คุณดู เออสิ่งที่ สุ สวนผมอัปเกรดไปถึงไหนแล้วอ่ะนี่นี่ ดูนะมี burning โอ้มีมะพร้าวมี mushroom มี coconut ศูนย์เปอร์เซ็นต์โอ้ coconut มันโตช้าจังวะ แล้วก็แบบ ผมก็ทำกำลังทำแบบ อะไรว่าแบบ แบบแบบแบบ แบบอีเวนต์ทำอาหารนะเออ ก็หมุนไปในหม้อไป อีกสี่นาทียี่สิบเอ็ดยี่สิบวิ ก็จะเอาอาหารให้ผม ก็จะเอามาแลกของ นั่นแหละทำอีเวนต์ใหม่ แต่เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็อัปเดตแล้วครับ พรุ่งนี้เลยแหละ พรุ่งนี้ก็อัปเดตแล้ว มันอยู่ไม่นานหรอกอีเวนต์อะ เดี๋ยววันเสาร์มันก็หาย เชื่อผมดิ เก็บก่อนแล้วกัน ผมอยากเก็บ Burning Bud อันนี้มากเลยอะ ปิ้ว เอ้ยเดี๋ยว ผมถือถั่วทางนี้แล้วทำไมน้ำแข็งมันโดนหน้าผม เออช่างมัน เท่าไหร่วูสามล้าน เยอะนะ เยอะนะ มีตอนนี้มีสามพัน มีมีสามพันหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน หกหมื่นเอ้ย เอ้ยเอาเป็นว่ามีสามพันล้านนั่นแหละครับ แต่มันติดอันนี้เยอะมากเลยนะ ติดติดอะไรวะ ติดติด frozen อะเออ ติด frozen โคตรเยอะ โอ้ย กล้องตุ โอเค ตลาดรีแล้วต้องมาลองซื้อของอะไรสักหน่อย มีอะไรขายบ้างวะ คอลฟาโลดิบิบูบาบีบีบีบูบีบีบี ซื้อมาก่อนนะคะ เพราะว่าผมอยาก craft เมล็ดอันใหม่ กำลังตามหาดอกไม้นี้อยู่พอดีป่ะ craft ของกัน โอเค มาถึงแล้ว ไหน craft เมล็ดแบบ อืม ไหนวะ นี่ไงเมล็ดนี้ เอ้ยเดี๋ยวขอโทษครับ ผมอยากได้เมล็ดอันนี้ก่อนแล้วผมจะ craft เออราสเบอร์รี่ ต้องไปซื้อนี่ก่อนเหรอบลูเบอร์รี่อ่ะต้องซื้อบลูเบอร์รี่ด้วย หนึ่งสองสี่ห้าซื้อมาเลย แล้วก็ไปที่นู่นเหมือนเดิม เออเร็ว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  raptor ช่วยหน่อย raptor ช่วยวิ่งเร็วหน่อย ครับ คอลาฟูดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีมีมี corn ไม่มีข้าวโพดไหมผมต้องการข้าวโพด ข้าวโพดเออนี่ไง bamboo แบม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  bamboo เฮ้ยผมเก็บ bamboo ไม่ได้อะอะไรวะ ค่อยๆมอง เก็บ bamboo เรียบร้อย ไปทำอีเวนต์ เอ้ยไม่ใช่ craft ของ craft เมล็ด เร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย อ่า โอเค Submit the fruit ใส่ไป ใส่ไป โย โอเค craft สิบห้า min นะครับ craft สิบห้า min Godly Sprinkler เอามะพร้าวแก้วมังกรเอามะม่วง แล้วก็ godly ก็จะกลายเป็น Tropical Mist Sprinkler อ่านถูกเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะโคลิฟูดิ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าดิฟดิโฟดิเออ ดอกดิโฟดินั่นแหละ mushroom ปุ๊บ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 แค่นี้เหรอ ช่างมัน รอสปริงรอรอรอเมล็ด craft เสร็จ เราก็จะได้ต้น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 อันนั้นมา ต้นต้นต้นอะไรวะ ต้นต้น ต้นกัญชา ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ต้นกัญชาแล้วมันเป็นต้นอะไรไม่รู้อะต้นชาเขียวมั้ง เมื่อไหร่อาหารผมจะ craft เสร็จเนี่ยสี่ min โอ้ ready แล้ว เอามา ซุป ember ซะด้วย Here rats ได้อะไร Spring onion ดีไหมเนี่ย อย่าบอกว่ากากนะ ถ้ากากทุบทิ้งเลยนะเว้ย โอ้ยกากกันกาก มันแค่อีอะไรวะ ไม่รู้อะเอาเป็นว่ามันก็คือหัวหอมนั่นแหละครับ ขายได้เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้เซ็งจัดเมี่ยงสองหมื่นเจ็ดโอ้เงาอะไรไม่ให้กูเนี่ยฮะไอ้หนูดูดูดูจับหนูเอาพ่อแม่มาทำเป็นไอ้นี่เลย เอาอะไรมาทำอาหารอีก เดี๋ยวไปเลือกของก่อน มะม่วง lucky bamboo แอปเปิ้ล แล้วก็ลูกสน อ่า ใส่เข้าไป ใส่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 เงียบปึ๊บปึ๊บคลุกเลย เรียบร้อย อืมเอ้ย น้องผมน้องผม มันมองอะไรวะ มันอยากได้อะไร bamboo ฮะ มันอยากได้อะไรเนี่ย ทืบมันทืบทืบ เอ้ย แท็บแพสอะไร แท็บแพสโทสอะไรน่ะ ไม่รู้ดิ ไปตลาดลีบลูเบอร์รี่อะไรผมซื้อมาก่อนนะครับ เซล เมื่อไหร่ของกูจะ craft เสร็จเนี่ย รอนานแล้วนะเว้ย เออ สิบเอ็ดมิล โว้ย นานจังวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร อ่ะ อี พี นี้อาจจะมีแค่โชว์ทำอาหารตรงอีเวนต์ตรงนี้ถึงจะได้แค่เกลือ แล้วก็ craft เมล็ดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวรอ อี พี หน้านะครับ bye bye ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กด sub เอ้ย เดี๋ยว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  กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กด กด กดอะไรก็ได้อะ หยุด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 กระโดด shut up เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแถมไว้นี่ให้ด้วย แป๊บนึงนะ slash e wave เนี่ย อ่า เอาไป bye bye ว้า